สวัสดีครับ กลับมาครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เราคลิปก่อนหน้านี้เราสาธิต ในเรื่องของการ ดู XML format ใช่ไหมครับ XML format ตรงนี้นะครับเราดาวน์โหลด single metaphor มานะครับ เป็นภาพที่เราดาวน์โหลดจากตรงนี้นะโดยเราเลือกภาพเดียว add เข้าไปในตะกร้า แต่ทีเนี้ยนะ เรา จบที่ตรงการดาวน์โหลดนะ เราจะใช้ area ทู ทีนี้มีคำถามว่า เอ๊ะทำไมเราต้องมาทำอะไรยุ่งยากอย่างนี้นะ เราดาวน์โหลดปกติก็โอเคอยู่แล้วปกติ ก็โอเค แต่ว่าทีนี้มันดาวน์โหลดหลายภาพเนี่ยยี่สิบกว่าภาพเนี่ย มันไม่โอเค มันใช้เวลา นาน นั้นเราจะมาตรวจดูว่า เอออันนี้มันดาวน์โหลดเสร็จได้ยังอะไรเงี้ย มันลำบากนะ นี้ ผมสาธิตแค่ภาพเดียว นะ แต่ จริงๆแล้วมันสามารถดาวน์โหลดได้ หลายสิบภาพขึ้นขึ้นไปนะ ทีเนี้ย ผมก็มานั่งพิมพ์ area area to c แล้วก็ เคาะหนึ่งทีแล้วครับ แล้วก็ dash dash แล้ว s พิมพ์เข้าไปตาม syntax เขา http dash user dot ตัวนี้ แล้วก็ใส่ แล้วก็เคาะหลังจาก วงเล็บอ่าหลังจากฟันหนูเนี่ยเคาะหนึ่งเคาะ แล้วก็ ใส่ syntax เข้าไป แล้วก็ ใส่ password แล้วก็ใส่ตรงนี้นะครับ max concurrent เนี่ยเราก็นั่งพิมพ์นะ โอเค แล้วก็เราใช้ product single dot meta four โอเค เข้าไปดูหน่อยว่ามันชื่ออย่างนี้จริงๆ ใช่ไหม โอ้ ตัวนี้นะครับ product single meta four โอเค นะเราจะใช้ตัวนี้ในการดาวน์โหลดของเรานะครับ ว่ามันจะได้ไหมโอเค เราก็ Ctrl C Ctrl C นะฮะ แล้วก็คลิกขวา มันก็จะมาละนะฮะ ใน command prompt ของเรา นะครับ โอเค อันนี้มันภาพเดียวนะฮะ ผมลอง ลองดูว่า enter ไป มีปัญหาไหม downloading นี่มันจะบอกว่า ทั้งหมดเนี่ย ศูนย์จุดเก้า กิก ก็คือ เก้าร้อย เมกนั่นเอง เนี่ยมันดาวน์โหลด สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกำลังดาวน์โหลดอยู่ใช้เวลา estimation time นะ โดยราวๆก็คือ ประมาณ หนึ่ง นาทีกว่านะครับนี่ภาพเดียว ดาวน์โหลดมาได้เท่าไหร่ละกี่เมกละนะครับ มันก็คิดเป็นสัดส่วนตรงนี้ นะอันนี้ก็จะสะดวกถ้า เรามีหลายๆภาพเราก็นั่งรอไปนะครับ อันเนี้ยคือสิ่งที่สิ่งที่ทำให้เราสะดวกขึ้นนะ แล้วสุดท้ายแล้วมันก็จะมาอยู่ในตรงไหน อยู่ในนี้ของเรานะ อย่างก็เราดาวน์โหลดอยู่ นะ ขณะที่มันดาวน์โหลดมันจะมีตรงเนี้ย แต่ถ้ามันเสร็จละอันนี้นี่มันจะหายไปนะครับ ตรงเนี้ยมันประมาณ เก้าร้อย แต่จริงๆแล้วตอนเนี้ยยังไม่ได้นะฮะ อันนี้มันเป็นไฟล์ที่มันกันพื้นที่ไว้เพื่อที่จะให้ดาวน์โหลดเข้ามาใน zip ไฟล์ตัวนี้ แต่จริงๆแล้วมันกำลังดาวน์โหลดได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยนะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้อัตราการดาวน์โหลดนะดาวน์โหลดตรงนี้ได้สามร้อยกว่าเมกละ นะครับอันนี้เก้าร้อยเมก โอเค ตรงนี้มันดาวน์โหลด นะ <coughs> เราก็จะปล่อยมันดาวน์โหลดไปภาพเดียวนะเดี๋ยวมันก็เสร็จทีนี้เราลองมาดูใน Snap Snap นะครับ ลองดูใน Snap เอ่อ เราเปิดโปรแกรม Snap ขึ้นมาผมใช้ Snap เวอร์ชันแปด นะเวอร์ชันแปดนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุด นะซึ่งเขาแก้ แก้บั๊กแก้อะไรมา แต่ละเวอร์ชันก็จะมีการอัปเดตการทำให้ อัลกอริทึมมันดีขึ้นอย่างเงี้ยเขาไปเจออัลกอริทึมใหม่เขาวิจัยมาแล้วเขาก็มาพัฒนาอัลกอริทึมแล้วก็เอามาเขียนใน Snap นะนี่ก็คือประโยชน์ของงานวิจัย อ๋อผมใช้เวอร์ชันเจ็ด นะโอเคไม่เป็นไรมันก็ทำได้เหมือนกัน นะแต่ในเครื่องใหญ่ผมใช้เวอร์ชันแปด โอเคแล้วเราก็ลองเปิด นะครับลองเปิดภาพมาก็ที่ไปตรงนี้ไปที่โฟลเดอร์ โอ้นั้น ใช้เวลา ตรงนี้แล้วเราก็ ตรงนี้เก็บไว้ในนี้ นี่ลึกหน่อย ไอ ดี section แล้วเราก็ไปที่ data อ๋อ data เราไม่มีเพราะว่า เพราะว่าผมย้ายมาอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ทีนี้ เรามีที่เราที่ผม process ทิ้งไว้ละว่าจากภาพใหญ่ผมตัดภาพอะไรเงี้ย นะครับ ตัดภาพ sub subset โอเคเราลองเอาลองดูว่า ตรงนี้นะฮะสมมุติเรามีภาพหนึ่งภาพเราเปิดเข้ามาอย่างเงี้ย เราเปิดภาพเข้ามาว่าเป็นภาพที่ สมมุติว่ามันเป็นภาพ แต่จริงแล้วมันจะมี วี เอช กับ วี วี นะครับภาพของเราแต่อันนี้มันเป็นภาพที่ subset ละภาพเรามันใหญ่มากเราต้องมีการประมวลผล pre-processing ก่อน โดยปกติการ pre-processing เราจะใช้ ตรงนี้นะครับ tool แล้วก็ graph builder นะครับ graph builder graph builder ทีนี้อ่ะนะฮะใน graph builder เนี่ย ในกระบวนการภาพของเราเนี่ยเราจะต้อง เรามีหลายภาพใช่ไหมครับเราทำ graph builder เสร็จปุ๊บแล้วเราเซฟมัน เป็น .xml แล้วปกติเราก็สามารถที่จะใช้ batch processing ใน tool ตรงนี้ได้ แต่เนี่ยเราจะไม่ใช้เราจะไป ใช้ จี พี ที ทดลองใช้นะครับ ทีนี้เรากลับไปดูสไลด์เรา ว่า เราจะต้องทำกระบวนการอะไรบ้างจากตรงนี้ นะเราจะต้องทำการ apply orbit file หลังจากนั้นทำ thermal noise removal calibration terrain correction แล้วก็ subset subset ทั้งพื้นที่แล้วก็ทั้ง band เนื่องจาก band เรามีเรามี V วี วี กับ วี เอส ใช่ไหมครับ เราต้องการแยกอันเนี้ยให้มันเป็นไฟล์ใหม่ วี วี กับ วี เอส โดยใช้พื้นที่ที่เล็กลงนะครับ อันนี้คือกระบวนการที่ต้องทำใน Graph Builder ทีนี้ใน Graph Builder เนี่ยเราก็ add มาคลิก อันนี้สอนไปแล้วนะในใน YouTube คลิปก่อนๆนะครับ คลิกขวาแล้วก็ apply orbit file thermal noise removal calibration terrain correction แล้วก็แยกออกเป็น subset วี วี กับ วี เอส แล้วก็ write ออกมาแยกกันอย่างนี้ เราทำอย่างนี้นะครับ โดยที่เรา read ไฟล์เข้าไปตรงนี้ใช่ไหมครับ พอเราสร้างปุ๊บมันก็จะมีแท็บเพิ่มเข้ามาอย่างนี้ แล้วเราก็ไปหน้าถัดไปแล้วก็ apply orbit file แล้วก็บอกติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ do not fail if new file new orbit file is not found แล้วก็ thermal noise removal นะครับอ๋อ นี่มันไปปรับ terrain หรือ thermal noise removal เนี่ยมันเอาแบบค่าตั้งต้นนะครับ ค่าตั้งต้น อ่ะ ค่าตั้งต้นนะครับ แต่ calibration ก็เอาค่าตั้งต้นนะครับ แต่ terrain correction เนี่ยต้องปรับหน่อย อ่ะตัวนี้สำคัญนะครับว่าเราจะใช้แบบ เอส อาร์ ที เอ็ม DEM หนึ่ง หนึ่ง sec ตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็เราปรับให้มันเป็น ดับเบิลยู จี เอส โซน สี่สิบเจ็ด ยู ที เอ็ม โซน สี่สิบเจ็ดนะ ดับเบิลยู จี เอส แปดสิบสี่ ตรงนี้ แล้วตรงนี้เอาออกด้วยนะครับ mark out area without elevation ก็คือบริเวณที่ไม่มี DEM เนี่ยให้มันเอาออก แต่แต่ตรงนี้มันจะมี DEM อยู่แล้ว แล้วตรงนี้เราก็เลือกนะครับ ในแต่ละอันเนี่ยเราเลือกเป็นเราเลือก วี เอส ใช่ไหมครับ ตอน subset เนี่ย ตอน subset มันจะมี subset สอง อันก็คือ วี เอส กับ subset สอง ก็เป็น วี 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 เอส เนี่ยเราเลือก V เลือก วี เอส แล้วเราก็เลือก geographic coordinate ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็มากำหนดขอบเขตเราโดยคลิกคลุมเข้าไป แล้วเราก็เลือกตรงนี้นะครับ ดับเบิลยู เค ที format เนี่ยซึ่งเป็นค่าพิกัดเนี่ยเลือกตรงนี้แล้วก็ Ctrl C แล้วก็อัปเดตตรงนี้มันหน่อยซะนะครับ แล้วก็ไปที่ subset ที่สอง subset ที่สองก็เป็น V เลือก วี วี อีกอันนึง แล้วก็เอา copy ตรงนี้ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็อัปเดตแล้วก็จะได้พื้นที่ที่เล็กลง subset ก็คือพื้นที่ที่เล็กลงแล้วก็ band ก็จะแยกกัน write write หนึ่ง write สองนะครับ write หนึ่ง write สองโอเคอะไรประมาณนี้กลับไปตรงนี้นิดนึงนะฮะ ผมขอโหลด เราผมเคยทำไว้ละนะครับไปที่ ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ น่าจะมีนะ Right detection graph อ่าตรงนี้ org อ่านี่นะครับ อ่า คือ ผมทำอย่างนี้ไว้ นะ นี่มันก็ไม่ยากใช่ไหมครับเวลาเราคลิกเนี่ย เราจะ สมมติเราจะเอา apply orbit เนี่ย เราก็เอาเข้ามาได้นะฮะ apply orbit file <coughs> ใช่ไหมฮะ ตรงนี้ apply orbit ใส่ตรงนี้เข้ามา thermal noise ใส่เข้ามานะครับ เรดาร์ แล้วก็ <coughs> thermal noise ต้องเป็น radiometric ตรงนี้เพราะว่ามันเป็นการปรับแก้เชิงรังสี ในการลดค่า noise ไปเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับว่าไอ้แต่ละกระบวนการมันคืออะไรนะจากการไป รีวิวมามีเอกสารให้ดูนะครับ thermal noise add ตรงนี้นะครับ ก็ add เข้ามานะครับ calibration อยู่ตรงไหน โอเค calibration อันนี้มันเป็นส่วนของเรดาร์หมดนะครับ calibration ตรงนี้ add calibration เข้ามา terrain correction เป็น เรดาร์แล้วก็เป็น geometric terrain correction terrain correction ตรงนี้นะครับ นี่เป็น จี อาร์ ดี นะครับ เป็น product จี อาร์ ดี เราใช้ terrain correction ตัวนี้ ส่วน subset เราก็ใส่เข้าไปนะครับ geometric ตรงนี้ได้ไหมหรือว่าเป็น subset อ๋อ subset เป็น raster geometric ของ raster อ่า subset นี่นะครับ geometric ของ raster geometric ของ raster นี่เป็น subset นะครับ โอเค แล้วก็ light light input output ตรงนี้นะครับ light แล้วก็ light output แล้วก็ light เห็นไหมว่ามันจะมีแท็บเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ อย่างนี้ผมสาธิตนะครับ ตรงนี้โอเคเราสมมติว่าเราจะเอาอีกแท่งหนึ่งเราเอาไป read ตรงนี้ ตรงนี้เราก็ทำการเชื่อมกันอย่างนี้ เชื่อมกันอย่างนี้ อย่างเงี้ยนะครับ เชื่อมเชื่อมไป ที่ subset ที่บอกเนี่ย subset เนี่ยโอเค ถ้าเราคลิกขวาค้างไว้เนี่ยมันจะแพนนะครับ เราก็ซูมเข้าซูมออกแล้วก็แพนแพนเข้าไป นี่คือพื้นที่เราสามารถคลุมพื้นที่เลือกได้นะครับ geometric ถ้าเราเลื่อนมาตัวล่างเนี่ย อันนี้จะเป็น ดับเบิลยู เค ที นะครับที่ผมบอก ที่เราเวลาเราคลิกคลุมปุ๊บไอตัวค่าพิกัดตรงเนี้ยของเชฟตัวเนี้ยมันจะเปลี่ยน นั่นก็คือเราต้องการให้พื้นที่มันเล็กลงนั่นเองจากภาพหลัก โอเคอันนี้ผมก็จะ delete ไป เพราะว่าเราจะใช้ตัวที่เราเซตไว้ด้านบนนะ delete delete ตัวนี้ไปให้หมด อย่างเงี้ยนะ เราลองมาดูที่เราเซตไว้ calibration ก็เอาอันเดิมเดี๋ยวนี้นะครับ ตัวนี้เราเอา เอส อาร์ ที เอ็ม dem subset subset light อย่างนี้นะครับ read read ภาพเข้ามานะครับ subset เซตตรงนี้ที่บอกว่าให้ copy ก็คือ ดับเบิลคลิกตรงนี้แล้วก็ Ctrl C แล้วก็ไปที่ subset ตรงนี้แล้วดับเบิลคลิกตรงนี้แล้วก็ Ctrl V แล้วก็อัปเดตมันซะแล้วดูด้วยว่าไอตัวกรอบสีเหลืองที่เราเลือกเนี่ยมันเท่ากันหรือเปล่านะครับแล้วก็ write เข้าไปนะครับแล้วก็ save นะครับเรายังไม่ run ปกติเรา run ได้ถ้าเรามีภาพเดียวเราก็ run ใช่ไหมครับ run ในนี้ก็จบเลยถ้ามีหลายภาพเนี่ยโอเคเราใช้ จี พี ที มันก็สะดวกดีเหมือนกันแต่ว่าเเราก็ต้องมาปรับแก้อะไรนิดนึงนะครับเรา save มันเป็น Lice Detection org ตรงนี้นะครับแล้วเราไปที่ถ้าเราไปที่ Tool แล้วก็แบบ Processing ใช่ไหมเราสามารถที่จะโหลดกราฟได้ปกติเราสามารถจะโหลดกราฟตรงนี้เราเซฟไปชื่อนี้นะครับก็จะออกมาเป็นแท็บแท็บแท็บต่างๆนะฮะแท็บต่างๆ ไอ โอ โอเคสมมุติว่าเรามีสิบภาพเราก็ add เข้าไปชึบอาจจะ run ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ run แล้วก็ให้มัน process ให้เราอันนี้ถ้ามันมีหลายกระบวนการต่อกันเยอะๆเนี่ยนะฮะมันก็จะหรือว่าเรา run ในระบบเซิร์ฟเวอร์ run อะไรเนี่ยนะครับเราไม่อยากจะเปิดเครื่องหรือเครื่องเปิดตรงนี้เราก็ run โดยเรียกใช้ จี พี ที โอเควิธีการใช้ Graph Builder กับ Batch Processing เนี่ยเราเราสอนไปแล้วนะครับในชุดวิดีโอชุดก่อนๆลองไปดูโอเคอย่างนี้เราลองมาดูว่าเราจะทำโค้ดของเรายังไงให้มันเป็น Dynamic ที่สามารถจะเรียกใช้ได้โอเคตอนนี้มันดาวน์โหลดเสร็จหรือยังอ่ะ complete ละดาวน์โหลด complete ละนะครับโอเคไฟล์ที่เราดาวน์โหลดโอเคเราลองไปดูนะครับกันว่าตรงนี้แล้วก็เป็น Lice ตรงนี้ G เนี่ยนะครับถ้าเราเปิดมาปุ๊บเนี่ยไอ้ที่เราทำใน Graph Builder มันก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะครับเป็น XML เดี๋ยวในคลิปต่อไปเราเราจะมาอธิบายตรงนี้เพิ่มเติมนะครับโอเคครับคลิปนี้ขอจบลงแค่นี้ก่อนขอบคุณครับ